เป็นอะไรคะ
เป็นอะไรคะเล่นโทรศัพท์
ไม่ได้เล่นค่ะ หนูอัด
ขับรถมาดูด้วย
หนูอัดคลิปพี่เนี่ย
ไม่ต้องอ่านแล้วไม่ต้องไป
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ชายที่เขาขับรถปาดหน้าผู้หญิงอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ แล้วก็ไปดึงกุญแจรถเอาไปปาทิ้ง พูดจาลักษณะข่มขู่ ก็ถูกใช้เป็นหลักฐานที่หญิงคนดังกล่าวเอาไปแจ้งความกับสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ ให้ดำเนินคดี สี่ ข้อกล่าวหาด้วยกันก็คือผิดพรบจราจร ทำให้เสียทรัพย์ ทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจโดยการขู่เข็น และกระทำด้วยประการใดๆต่อผู้อื่น อันเป็นการรังแกข่มเหงคุกคาม ให้ได้รับความอับอายหรือเดือดร้อนรำคาญ หญิงคนนี้บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สาม กรกฎาคม ตัวเองขับรถมากับลูกอายุ เจ็ด ขวบ ผ่านบริเวณถนนสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี ปรากฏว่ารถของคู่กรณีขับปาดหน้า แล้วก็จอดลงจากรถมาต่อว่าข่มขู่ บอกว่าเธอขับรถแช่ขวา ก็เลยมีการโต้เถียงกันก่อนจะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว จึงต้องการให้ตำรวจดำเนินคดีถึงที่สุดค่ะ
ขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่ทำเหตุการณ์แบบนี้กับคนอื่น เพราะว่าดูแล้ว อารมณ์เขาค่อนข้างรุนแรงค่ะ ซึ่งถ้าหนูไม่ลงคลิปในเมื่อวานเนาะหนูก็จะไม่รู้เลยว่าเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับบุคคลอื่นอีกสองราย หรือว่าอาจจะมีมากกว่านั้นค่ะ
ทางด้านนายดำรงบุญประคองทนายความของผู้เสียหายบอกว่าเบื้องต้นให้ตำรวจดำเนินคดี สี่ ข้อหาก่อนนะคะ แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวจะไปดูข้อกฎหมายประกอบข้อเท็จจริง ว่าจะแจ้งข้อหาอื่นๆเพิ่มได้อีกไหม และจากการตรวจสอบปรากฏว่ามีคู่กรณีกับชายคนดังกล่าวอีกหลายคนค่ะ รายล่าสุดเป็นหญิงชาวจังหวัดลำพูนก็ถูกต่อว่าลักษณะเดียวกันตอนนี้มีผู้เสียหายทั้งหมด หก คนเข้าแจ้งความแล้วที่สถานีตำรวจภูธรช้างเผือก สอง คน แล้วก็ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรสันทรายอีก สอง คน ตำรวจกำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายเรียกชายคนดังกล่าวมารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ